ผมหันไปพอดีเลย
อ่า
แบบ ปัง แต่ผมรู้ผมยังไม่รู้นะว่าโดนตัวผมผมก็ยังซึ้งใจเพื่อนผมอยู่ไอ้เฟิร์สคนนี้
เบิร์ดทำไงต่อ
โอ้โหมันตบหน้าผมไม่รอปับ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 ผมบอกกูรู้ตัวแหละใช่ผมก็คิดในใจว่ากูรู้ตัวแล้วมันจะตบอะไรกันนักหนาเนี่ยใช่ป่ะ
อ๋อมันห่วงเรากลัวเราหลับกลัวเราหลับ สวัสดีครับผมชัตทูฟาร์มจระเข้สมุทรปราการครับผมแล้วนี่
สวัสดีครับผมชื่อ สุริยะแม่นิยมนะครับชื่อเล่นชื่อออสเป๋ครับ
ฉายาออสเป๋นะครับผม
ออสเป๋ครับผม
ออสเป๋อยู่แถวไหนครับบ้านอยู่แถวไหนครับ
บ้านอยู่ฟาร์มจระเข้ครับอายุผม39ครับผมก็อยู่ในกลุ่มพวกเพื่อนๆแก๊งเกเรครับ
อ๋ออยู่ในสมาชิกเครือข่ายแก๊งเกเรนะครับเพื่อนๆแล้วทำไมเราถึงได้ฉายาออสเป๋ครับผม
อ๋อที่แรกก็ไม่ได้ฉายาออสเป๋หรอกพอดีว่าเกิดอุบัติเหตุไง
อ๋อ
ผมถูกยิง ไงผมก็
อ๋อ
เดินแบบว่า จะเป๋ๆหน่อยเขาก็เลยเรียกผมออสเป๋
เดี๋ยวไปเป๋หน่อย ที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงครับเล่าให้น้องๆฟังหน่อยได้ไหม ที่มาที่ไป
ได้ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณสัก16 17ครับ
16 17นะกำลังไฟแรงนะตอนนั้นนะ
กำลังเปรี้ยวเลย
ในยุค 90ได้ไหมยุคนั้น
ใช่พี่
ยุค90นะ เล่าให้น้องฟังหน่อยครับเหตุการณ์เป็นยังไงวันนั้น
เหตุการณ์วันนั้นก็ ตอนนั้นผมหนีออกจากบ้านไป คือไม่อยากอยู่บ้านนะผมอยากอยู่กับพวกเพื่อนๆมากกว่า
อ่า
จะลำบากแค่ไหนผมก็อยากอยู่กับพวกเพื่อนๆผมก็หนีออกจากบ้านไปเอาถุงแก๊สใส่เสื้อผ้าไป 3-4 ชุดแล้วจักรยานฮาโลคันหนึ่ง
สมัยก่อนนะฮาโร่นะ
กับ
เด็กๆต้องรู้จักแน่เลย
3310เครื่องหนึ่ง
โทรศัพท์นะครับ
ผม ตัดสินใจออกไปอยู่กับเพื่อนเลยผมไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นไงผมต้องอยู่กับเพื่อนให้ได้
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนตอนนั้นอยู่ที่ไหน
ซอยคลองตะเค็ด
อยู่แต่คลองตะเค็ดเลยนะนี่นะ ใน EP ที่แล้วนะครับที่ถามต้อมตัวเล็กนะนี่คลองตะเค็ดมีเด็ดๆทั้งนั้นนะครับผม ต่อครับเพื่อน
ผมก็ ตัดสินใจออกจากบ้านไปปั่นจักรยานไปที่ซอยคลองตะเค็ดไปอยู่กับพวกเพื่อนๆก็ใช้ชีวิตอยู่นั้นน่ะ
ครับผม
ก็เป็นเดือนหลายเดือนอยู่อะผมไม่รู้หรอกว่าในนั้นเขาทำอะไรกันแต่ผมมารู้ตอนหลังว่าตรงนั้นเป็นสถานที่ของพวก ผู้หญิงที่เขาไอ้นี่กัน
ผู้หญิงขายบริการอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นยุคนั้นด้วยนะ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเราไปอยู่ที่คลองตะเค็ดแล้วเราก็เป็นยังไงบ้างครับชีวิตเจออะไรบ้าง
ชีวิตดีเลยครับ
ดีขึ้น
ติดยาเลยครับผม
<laughs> ติดยานะครับผมชีวิตจากเป็นเด็กมีพ่อมีแม่นะหนีออกจากบ้านเสร็จปุ๊บชีวิตดีขึ้นเลยนะครับผม
ครับ ติดยาเลยครับ
กลายเป็นเด็ก ติดยานะครับผมน้องๆไม่ดีนะติดยา
คืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยผม ตอนนั้นผมติดยาแล้ว ผมว่า ขายด้วยทั้งเสพด้วยตอนนั้น ก็ประมาณแล้วมื้อดึกแล้วแหละ ก็มีผู้ชาย3
ครับผม
คนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาผมอยู่กับเพื่อนอยู่ประมาณ 4-5 คนได้เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขามาถามหาว่ามีเบียร์ขายหรือเปล่าน้อง
แล้ว มาถามเราใช่ไหม
ใช่ผมก็เลยบอกว่าอ๋อพี่ร้านปิดแล้วนะครับเนี่ย เขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรแล้ว มีเด็กไหมผมบอกอ๋อพี่ผมไม่รู้หรอกตรงเนี้ยพี่ต้องไปถามพวกเด็กๆเขา
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
พอดีว่า มีวัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะที่เขาทำงานอยู่เนี่ยตรงนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
รู้จักกับผมเนี่ยแหละเขาก็เดินออกมา แล้วคนที่มา3 คนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่ชอบคนเนี้ยบอกว่างั้นพี่คุยกับเขาเองเลย
อ่า
พอเสร็จปุ๊บ <coughs> เขาก็คุยอะไรกันตกลงปรงใจอะไรกันเสร็จปุ๊บ
อ่า
ผมก็ได้ทำการ ให้เขาไปซึ่งเงินในแบงค์พันตรงนั้นผมต้องได้ตรงนั้น400
เอาเงินมาเอาของไปอ่ะ
บาท
สมัยก่อนนะครับ 400 บาทนี่เป็นเงินเยอะนะสำหรับวัยรุ่นอายุ17
ใช่ ใช่
18นะครับผมยุคนั้นนะ
พอสักได้5 นาทีเสร็จปุ๊บ ผู้ชายคนนี้เขาเดินเข้าไปกับผู้หญิงที่เป็นเพื่อนของผมเดินเข้าไปในห้อง
อ่า
ประมาณ5 นาทีได้แหละ
5 นาที
เขาก็เดินออกมาเขาเดินนุ่งผ้าขนหนูออกมาบอกว่าน้อง พี่ไม่เอาแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้พี่ขอเงินคืน
อ่า
ซึ่งผมไม่รู้เรื่องตรงนั้น
อ่าก็คือเขาไปเคลียร์กันเอง
ใช่ ผมบอกพี่ผมไม่รู้เรื่องนะว่าพี่คุยอะไรกับคนเนี้ย
อ่า
ว่าแต่ พี่ต้องให้เงินผมนะ
อ่า
ที่ผมให้พี่ไป
อ๋อแต่เขายังไม่ได้ให้เงินเรา
คือ ใช่มันอยู่ในแบงค์พันตรงนั้น
อ๋อแล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับ
ก็พอ ผมพูดเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนแบบว่าเขาจะโมโห
ขึ้นแล้วของขึ้น
เขาก็เลยพูดออกมาประโยคนึงว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเงินไม่ได้คืนก็ไม่ต้องนั่งกินกันเพราะว่าผมนั่งกินเหล้าขาวน้ำแดงกันอยู่ตอนนั้น
อ๋อเราดีกว่า
พอเสร็จปุ๊บพวกเพื่อนผมที่นั่งกินเหล้าอยู่ตรงนั้นน่ะได้ยินพอดี
กี่คนนะกี่คน
4-5 คน
สี่ห้าคนนะนั่งอยู่สี่ห้าคนพร้อมบวกนะ
ก็คือพอได้ยินเสร็จปุ๊บก็ ลุยเลยก็ลุยกันตรงนั้นเลยจึ้มจึ้มเลยจึ้ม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 
อ่าอ่าอ่า อ่า
เสร็จปุ๊บพวกเขาอีก2 คนเอาวิ่งออกไปข้างหน้าปากซอย
อ๋อของเราห้าคน
ใช่
เราห้าคนเขาสามคน
ใช่
โอเค
เสร็จปุ๊บคนที่ว่า โดนไปอย่างหนักแล้วที่นอนอยู่ตรงเนี้ยตรงนั้นจะมีร้านขายอะไหล่
อ่า อ่าคนนี้
มอไซค์ของฮอนด้าร้านสมชายอ่ะเดินไป3
อ่า อ่า
คนนะเพราะผมรู้ว่าเขาอยู่3
อ่า
คน
อืม
ผมก็เดินไป3 คนมีผม แล้วก็มีต้นลุกดิกเป็นพี่ชายของเสือ เสือนี่ว่าเขาต่ำเสียก็เปิดเพื่อนผม
อ่า
เห็นก็บอกโชคมันโผล่มาพอดีเลย
อ่า
ผมก็หยิบกระบอกโชคหวดเลยคนที่โดนจากข้างในอ่ะ
อ่า
ก็โดนตรงนั้นอีก
ตอนนั้นอีก
ตรงนั้นอีกจนแบบว่าผม
อ่า
ไม่เอาแล้วพอดีกว่า
อ่า
มันไอ้นี่แล้วใช่ป่ะ
อ่าเขาไม่สู้แล้ว
ใช่จังหวะเนี่ยเขานอนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
อ่า อ่า
ประมาณโต๊ะเนี่ย
อ่า
ผมในจังหวะหันหลังเพื่อที่ จะย้อนกลับเข้าไปข้างในผมหันไปพอดีเลย
อ่า
แบบ ปัง แต่ผมยังไม่รู้นะว่าโดนตัวผม
อ่า
แต่ตัวผมลุกไม่ได้แล้ว พูดได้อย่างเดียวคือขยับอะไรไม่ได้เลยผมกะว่าถ้าซ้ำมาอีกทีหนึ่งผม ตีมองเท่งแน่
คือจะแต่ตอนนั้นโดนเราแล้วที่ขา
แต่ผมมาซึ้งเพื่อนผมมากเลยคนชื่อปืนเนี่ย
อ่าอ่า
เคียงข้างผมตลอดเลยเนี่ยกระโดดเอาหน้าอกลงเลยนะ
อืม อ่าอ่า
ปึ้งผมนอนหงายปึ้งเนี่ยผมหันมาเห็นเพื่อนผมนอนอยู่ข้างบอกเปิดมึงลืมตา มึงเป็นไรไหมเนี่ย แล้วทำไมมึงหลับตาไปเนี่ย
อ่า
ผมมันพูดมาคำเดียวผมโคตรซึ้งใจเลยอ่ะ
อ่าอ่าพูดว่า
มึงบอกมันแกล้งหลับมึงกลัวโดนยิง
กูแกล้งหลับนะครับเรานึกว่าเขาจะเป็นห่วงเรานะ
ใช่ จังหวะนั้นพวกนั้นวิ่งวิ่งไปได้ประมาณสัก100 เมตร
100 เมตร
เพื่อนผมก็วิ่งตามไปพวกนั้นก็วิ่งแยกย้ายกันไปเสร็จปุ๊บ เพื่อนผมก็วิ่งกลับมาดูผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่า
เรารู้ตัวแล้ว
โดนเส้นเลือดใหญ่อะผมเพื่อนผมอ่ะ ก็จับผมอ่ะขึ้นมอไซค์ ซึ่งเพิ่งถอยมาใหม่ๆเลย
คนนี้นะชื่อปื๊ดเนี่ยนะ
ไม่ใช่อีกคนหนึ่งที่ว่าอยู่ข้างในได้ยิน
อ๋ออีกคนหนึ่ง ไอ้เปิร์ดนี่ตื่นยังที่ไอ้แกล้งหลับอ่ะตื่นแล้วนะตื่นแล้วเปิร์ดตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว จังหวะเพื่อนผมที่ได้ยินเสียงปืน ในขี่เวฟ125มา เอามันขึ้นรถ เพื่อนผมว่าพยุงผมขึ้นรถใช่ปะ แต่ภาพผมมันค่อยๆแคบลงค่อยๆแคบลงผมบอกว่าเนี่ย
จะหลับแล้ว
จะหลับแล้วนะไม่ไหวแล้วนะทำไงก็ได้ ผมก็ยังซึ้งใจเพื่อนผมอยู่ไอ้เปิร์ดคนนี้
เปิร์ดทำไงต่อ
โอ้โหมันตบหน้าผมไม่รอปับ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 ผมบอกกูรู้ตัวแล้วใช่ผมว่าคิดในใจว่ากูรู้ตัวแล้วมันจะตบอะไรกันนักหนาเนี่ยใช่ป่ะมันก็ชวนกูคุยก็ได้ใช่ป่ะ
อ๋อมันห่วงเรากลัวเราหลับกลัวเราหลับ ใช่มันห่วงเรามาก
ใช่แล้วจังหวะว่าผมมานั่งกลางปื๊ดเนี่ยนั่งหลังต้องประคองผมเพราะว่าผมมาทำอะไรไม่ได้ ซึ่งขาข้างเนี่ยขาข้างนี่ผม ใช่ป่ะ
ครับผม
มันจะต้องอยู่บนพักเท้า
ใช่ใช่
ใช่ไหม ผมว่าปื๊ดขาร่วงขาผมว่าร่วงไปข้างหนึ่ง
กลัวลากดินขา
ใช่
ลากพื้น
เพื่อนผมมาจับขาล็อกมันเลยจับไว้ดีๆนะตอนนี้ว่ารถออกไปแล้วเนี่ยผมไม่รู้ตัวแล้วผมหลับไปแล้ว ผมก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลแต่ขาผมมันไม่มีแรงโหสิ่งนี้ตกใจเนี่ยผมตกใจมากเลยนะ
ตกใจแผลโดนยิง
ไม่ใช่ แผลที่เล็บผมเนี่ยลากตั้งแต่ตรงนั้นไปถึงโรงพยาบาลน่ะเล็บผมเนี่ย5 นิ้วไม่มีเลยนะเพื่อน
แผลที่บอกเปิดว่ายกขาดีๆนะระวังขาไปลากลงพื้นแล้วเปิดก็ช่วยได้จริง
ใช่ ใช่ เพราะผมไม่รู้มันตกไปตรงเกียร์ไหนไง
ๆก็เลย
มันลากผมไปตั้งแต่คอนาเก็ต
ยับเลยนะครับเล็บหาย
ใช่
แต่คนชื่อปื๊ดนี่ถ้าดูอยู่นี่ฟังไว้นะเพื่อนออสเขาคิดถึงนะครับผม
คิดถึงอยู่
มาหาออสด้วยนะเปิด มีอะไรฝากบอกเปิดไหม
เดี๋ยวก็ออกแล้วแต่อยู่ข้างในอยู่ภายนอก
อ๋อเปิดอยู่ข้างในเปิดออกมาเดี๋ยวมาหาออสเป๋เลยนะ
พักผ่อนอยู่
เราคนเดียวเลยเนี่ยทำให้ออสโดนตัดขาเนี่ย ถ้าวันนั้นขาไม่ลากพื้นอาจจะไม่ต้องตัดนะถูกว่า
ผมก็ไม่รู้นะ แล้วผมก็เกือบตายหลายครั้งนะถ้าคลิปของเพื่อนหลุดออกไปนะแบบว่ามันดังหรืออะไรหรือว่าคนที่เขายิงผมเนี่ยดูอยู่นะเนี่ย
ครับผมมีอะไรอยากจะบอกก็บอกได้เลยหน้ากล้อง
ผม อยากจะบอกเขาเลยว่า ผมน่ะไม่ได้โกรธไม่อะไรว่า20 ปีแล้ว
20 ปีนะครับเรื่องนี้20
ที่ผมเป็นอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ปีแล้ว
20 กว่าปีแล้ว ผมก็อยากจะขอบคุณเขามากเลยว่าที่ทำให้ผมอ่ะรู้จักกับคำว่าสู้ชีวิตมันเป็นยังไง ใช่ป่ะเพราะตอนนี้ผมอ่ะ ที่ว่าร่างกายสมประกอบอ่ะผมไม่ค่อยจะเอาไหนอ่ะ แบบว่า
เข้าใจ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้ประมาณเนี้ยแต่พอผมเป็นเงี้ยผมรู้สึกว่า ไม่ได้มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้เราจะต้องดิ้นรนอ่ะใช่
สู้ สู้อยู่เฉยไม่ได้
แล้วเมื่อสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
ผมมานั่งคิดดู ถ้าตายไปแล้วอ่ะ
อืม
มันน่าเสียดายไงน่าเสียดายเสียดายตรงนี้ว่าเอ้ย
อ่า
แม่งเรายังมีลมหายใจอยู่ทำไมเราไม่ลองแบบสู้สู้ไปเรื่อยๆว่าเผื่อมันจะมีอะไรดีๆเข้ามา
ใช่ หลังจากเรารอดมาวันนั้น
อืม
เราก็ทำให้เราเปลี่ยนความคิดเลยว่า
ใช่
ที่เขาไม่เอาเราไปเนี่ยมันทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมาอยากจะมีชีวิตขึ้นมาอีกทีนึง
ใช่
ใช่ไหมเราก็เลยเปลี่ยนความคิดเลย
ผมก็ ลองทุกอย่างอ่ะที่ว่า สมัยก่อนว่าสักเนี่ยก็ได้เงิน
อ่าอ่า
ผมทำทุกอย่างนะลงเบอร์อะไรผมก็เคยเดินขายนะ
อ่า
ตังในตรงผมยังเคยเก็บเลยนะ
อ่าใช่สมัยก่อนนะเก็บตังค์ลอยกระทงกันนะครับผมก็ได้ฟังแล้วนะครับเรื่องราวของอ๊อดเป๋นะครับที่ได้ฉายาอ๊อดเป๋นี่เพราะมีเรื่องที่ไปที่มาเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม ใช่
แล้วเราก็มาฟังชีวิตหลังจากนั้นหลังจากนั้นออสก็ เข้าสู่วงการ ค้าขายเต็มตัวเลยใช่ไหม
ก็ เต็งอ่ะ
มาแถวเขตท้ายบ้านสมุทรปราการนั้นถ้าไม่รู้จักออสนี่ก็คือไม่ใช่เด็กท้ายบ้านนะครับผมในยุคนั้นนะ
เราไม่เคยโดนจับไงตอนนั้นไงมันก็เลยแบบว่าทำให้เราแบบว่าไม่กลัว
ฮึกเหิมไม่ว่าเราก็ฮึกเหิมเพราะว่าเราตำรวจมันมองข้ามเราถูกป่ะ
เออใช่ อืม ใช่ เรามองข้างตำรวจ
เรา มองข้ามแล้วเคยโดนจับไปใช่ไหมเคยโดนจับไปอยู่ที่เรือนจำอะไรดีกว่าที่ได้ข่าวโดนจับไป
คลองด่านคลองด่าน
นั้นอยู่คลองด่านนะตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับเข้าคลองด่าน
ใช่ เข้าคลองด่านครั้งแรกอายุ20
โดน20นะกี่ปีโทษกี่ปี
ครั้งแรกติดไป ปีเดียว
เอาแม่ติดไปปีเดียวนะก็ได้วิชามา
ใช่ ได้วิชามาโอ้ได้ของดีมาเยอะเรียนรู้จากข้างในจากที่เราไม่เคยรู้ไง
ได้ของดีมาเยอะ แล้วเข้าไปข้างในนี่เจอใครมั่งไงล่ะพอเราเข้าไปรอบ2รอบ3รอบ4เจนแล้วอ่ะในยุคที่เราอยู่อ่ะใครมีชื่อเสียงอยู่ใน เรือนจำตอนนั้น คนนี้เฟี้ยวเว้ยอยู่เรือนจำของด่านเนี่ยต้องคนนี้เลยอะไรเงี้ย
ผมก็ต้องบอกเพื่อนผมอยู่แล้วใช่ป่ะต้องเอเกเรอยู่แล้ว
ชื่อ เอเกเรนี่คือเบอร์1ครับ
เพราะว่าตอนที่ผมมองดูแล้วอ่ะทุกคนน่ะต่างไม่กลัวกันหรอกมัน
ใช่
ไม่มีใครกลัวใครไงคือแบบว่าแค่ว่า
ใช่ครับ
ใครจะพลาดก่อนกันแค่นั้นเองผมมองอย่างนี้ใช่ป่ะ
เนี่ย ก็อย่างที่ผมพูดไว้ ในโพสต์ผมว่าสปเนี่ยยุคนั้นน่ะมันไม่มีใครกลัวใครเลยนะ ในยุคนั้นนะในยุคปี24 2545 16 17 18นะถึง50นะ
ใช่
ในยุคนั้นนะไม่มีใครกลัวใครว่าต่างคนก็ต่างแรงต่างที่มากันนะครับไม่มีใครกลัวใครไม่มีใครลงให้ใคร แต่ผลสุดท้ายแล้ว ตีกันก็มาเป็นเพื่อนกันถูกป่ะ
ใช่
พอย้ายเรือนจำ ไปเจอกันเป็นโจทย์กันก็จริงแต่ก็ได้รับถึงความอบอุ่นนะครับอบอุ่นที่เป็นสปโลโก้เหมือนกันนะมันก็รู้สึกอบอุ่นนะถ้าเราย้ายไปเจอสปด้วยกันนะ
ใช่
แล้วมีเรื่องเล่าไหมอยู่ข้างในเห็นข่าวว่าเดินผ่านบ้านโน้นบ้านนี้พวกเรียกโบกตลอดเลย โบกเป็นแท็กซี่เลย
ไม่มีอะไร
ว่างั้น
เฮ้ยชงกาแฟให้เพื่อนหน่อยชงกาแฟให้อ๋อหน่อยอะไรก็นั่งกินกาแฟ
อ่า
ขอสักเรื่องซิ
อ่า
ก็ชอบแบบว่าให้เราเล่าเรื่องแบบว่าฮาฮาก้าก้าบางคนเราอยู่ข้างในมันสะสมค่วามเครียดอยู่แล้วไงใช่ป่ะ
ใช มันเครียดมันเครียดใช่ใช่
เราก็ เวลาช่วยเพื่อนได้ประมาณนี้นะ
อ่า
หลังจากนี้เพื่อนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไป
อ่าพอจะมีสักเรื่องไหม
จะฟังเรื่องอะไรดี
ขอสักเรื่องหนึ่งให้น้องๆฟังสักเรื่องหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติเรื่องนี้ฟัง
อ่ะว่าเล่าไป
ว่าตอนนั้นเนี่ยผม ศึกษากับพวกเกี่ยวกับการสักยันต์นะ
อ่า
จังหวะว่าตอนนั้นหนังเรื่องตี๋ใหญ่กำลังดังนะ
อ่า
ผมว่าดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าดูหลายรอบดูจนพากย์แทนหนังได้อะชอบไง
อ่า อ๋อเราชอบเราชอบ
ว่า ตี๋ใหญ่เท่มากผมว่า
อ่า
สถามว่าอยากเป็นอย่างนั้นไหมไม่อยากนะแต่ผมชอบความแบบที่ว่าเขา
อ่าอ่า อ่า
แล้วมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ผมไปเหลือบไปเห็น
อ่าฉากอะไรครับ
ฉากที่ตี๋ใหญ่เนี่ยกำลังจะออกปล้นแล้วเขาได้ดูฤกษ์
อนุบากอง
ใช่
โอเคโอเค
ความชอบของผมอ่ะ
ก็เลยไปสัก
ผมทำตามมาเลย
ไปสักยันอุบากองมาครับนี่เป็นยันอุบากองก่อนที่ตี๋ใหญ่จะปล้นนะคอยดูฤกษ์ดูอะไรนะ
ใช่ อันนี้ผมเลียนแบบตี๋ใหญ่มาเลย
โอเค
เพราะว่าผมดูแล้วว่าเขาไม่เคยเข้าคุกอ่ะอันนี้ผมสั่งข้างใน
เอาสักข้างในมาโอเคโอเคพอจำชื่ออาจารย์สักได้ไหม
ใช่ จานอ๋อมอาจารย์อ๋อม
อาจารย์อ๋อมนะอาจารย์อ๋อมดูอยู่ฟังนะครับยันอุบากองนะที่สักให้นะ
หลังจากที่ผมได้ยันนี้มาที่ผมรอดตำรวจครั้งนั้นใช่ไหมพอหลังจากนั้นปุ๊บผมเข้าไม่เลิกเลยของด่านจากนั้นมาเนี่ยแล้วมีผู้ใหญ่เขามาเล่าให้ผมฟัง
อ่า อ่า
ว่าเนี่ยนะเฮ้ยเองรู้หรือเปล่าว่า
เออ
น้าเนี่ยนะมีประวัติของตี๋ใหญ่เลย
อ่า
เองฟังน้าเนี่ยไม่ต้องไปฟังใครเลยผมก็มองดู น้าเขาน่า จะเชื่อถือได้เพราะเขาอายุเยอะแล้วผมก็ 24แล้ว
ใช่ อ่า
แต่เขาชอบกินเหล้าขาวเขาเล่าให้ผมฟัง
น้าคนนี้ชื่ออะไรน้าคนนี้ชื่ออะไร จำชื่อได้ไหม
เขาชื่อนาเล็กเค
เล็กเคนะคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะประวัติเล็กเคเดี๋ยว ค่อยมาฟัง EP 2นะนี่เล่าต่อก่อนเล็กเคนี่ก็อยู่ซอยเดียวกันนะซอยหลังฟาร์มนะ
ใช่แล้วใช่
ถ้าเมื่อ 20-30 ปีก่อนใครไม่รู้จักเล็กเคก็ไม่ใช่เด็กท้ายบ้านนะ
ใช่
สุดยอดคนหนึ่งนะเล็กเครุ่นหนึ่ง
เขาก็เล่าให้ผมฟังเนี่ยเองรู้ไหม ว่าตี๋ใหญ่เนี่ยนะ เวลาเขาปล้นเนี่ยเขาปล้นเนี่ยเขาทำการแบบว่าอุกอาจนะน่ากลัวนะ
อ่า
เราก็นั่งนึกจริงเพราะเราดูหนังมามันเป็นอย่างนั้น
หนังมาแล้ว
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยวันที่ตี๋ใหญ่ที่จะไปปล้นอะไรนะที่ว่าต่างจังหวัดหรืออะไรเนี่ยผมตีก็เลยสั่งมือขวาเขาเพื่อนสนิทของเขา
อ่า อ่า ประทีป
น่าจะชื่อประทีป
ชื่อประทีป
ว่าให้ไปดูลาดราวมา
เออ
หลังจากนั้น ประทีปที่เป็นเพื่อนรักของเขาไปดูลาดราวมาเสร็จก็กลับมาบอกข่าวตี๋ใหญ่
อ่า อ่า อ่า
บอกไปดูมาเรียบร้อยแล้วตี๋ใหญ่ก็เลยตะโกนบอกพวกลูกสมุนบอกเพื่อนๆคืนนี้เตรียมตัวเลย
เออ
ตี๋ใหญ่ก็เปิดฤกษ์ดูอีกทีนึง
เปิดยันบากองดูอีกทีนึงที่สักมานะ
เปิดดูปุ๊บจังหวะเพื่อนเขาเห็น
เพื่อนเห็นว่า
ว่า มันขบกันอยู่ก็คือว่าเลิกมันไม่ได้
อ่า
ทุกคนก็เตรียมของเตรียมอาวุธอะไรกันใส่กระสอบไปเพื่อ ไปบ้านที่ เพื่อนของตีใหญ่ไปดูมา
อ่า
ก็ออกไปในคืนวันนั้นก็การปล้นของเขาเนี่ยก็คือได้เห็นกันอยู่แล้วว่าเวลาไปถึงที่หมายเนี่ยเสร็จปุ๊บเขาจะ ยก ปังปังแล้วเขาจะบอกว่าปล้นหมดฟันที่เรียบ แล้วผมดูหนังมาเนี่ยผมจำได้เลยว่าตีใหญ่เนี่ยไม่เคยพูดคำว่าถอย
อ่า
ผมดูจนผมพากได้
อ่า
ตีใหญ่เดินเข้ามาไป4 5 9แล้วยกปืนขึ้นบอกหยุดถอยตีใหญ่ที่เป็นเพื่อนสนิท
อืม อ่า
บอกว่าถอยไม่ได้นะถ้าการถอยครั้งเนี้ยลูกเมียกูอยู่ยังไง
อ่า
ตีใหญ่พูดอีกคำหนึ่งถอย
อืม
แล้วคนที่หัวโล้นน่ะชื่ออะไรหมูบางซื่อหรืออะไรเนี่ยใช่ป่ะ
อ่าอ่า อ่า
ไม่ได้นะไอ้ตีถ้าถอยครั้งเนี้ยข้าไม่รู้จะเลี้ยงลูกเมียข้าไงตีใหญ่ก็พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักขึ้นมากกว่าเดิม
น่าจะเป็น
กูบอกให้ถอย
อ่า
วีบมันโมโหคนที่ชื่อวีบบอก
อ่า อ่าพี่หมอ
ทำไมต้องถอยวะ
อ่า
ตีใหญ่พูดมาคำเดียว
ว่า
บ้านร้าง
<laughs> เข้าบ้านผิดนะครับผมอันนี้เป็นมุกใช่ไหมเป็นมุกนะ
ใช่เพราะว่าบ้านของเศรษฐีอยู่อีกข้าง
อ๋อ มีเรื่องอื่นอีกไหม
โอ้ยผมมีเยอะ
คุกเนี่ยในมุมมองของน้องๆของเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยมองว่าคุกสมัยก่อนมันน่ากลัวมันอยู่ยากมันเป็นอย่างนั้นจริงไหม
ถามว่ามันที่ผมเข้าครั้งแรกนะผมกลัวนะเข้าไปเนี่ยผมก็ขึ้นไปนอนถังคนมาเนี่ยผมลงมาเนี่ยโอ้โหคนนี้ก็สักหน้า
อ่าอ่า อ่าเอา อ่าอ่า
คนนี้โอ้โห มันน่ากลัวยังไงวะอะไรเงี้ย
อ่า
มันจะอยู่ยังไงวะถ้าเกิดเขามาทำอะไรเราต้องที่นี่แน่
อ่า
แต่จริงไม่น่ากลัว
อ่า
เพราะอะไรที่ทำให้ผมเชื่อว่าไม่น่ากลัวรู้ไหม
อ่า
ก็วันนั้นผมไปเก็บผ้าที่ลาวเนี่ยแหละ
อ่าอ่า
คนที่ผมเห็นนั่นที่ว่าหน้าลายหน้าลายเนี่ย
อ่า
นั่งทำอะไรอยู่ใต้ราวรู้ไหม
นั่งทำอะไร
1 2 3 4บุ๋ย
อ๋อนั่งคือในยุคนั้นนะครับ เขานั่งเล่นบุ๋ยกันนะบุ๋ยนี่คือหมายความว่านั่งกันอยู่สี่ห้าคนนะ
อืม ใช่
แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วอีกคนนึงก็คนที่หกก็ต้องบุ๋ย
ใช่ แล้วจังหวะผมหันไปเห็นพอดีเลย
อ่ามันดูความน่ากลัวมันก็
ตรงหน้าผากเนี่ยเปี้ยเนี่ย
เออ
ที่หน้าลายอ่ะโอ้โห
อ๋อเล่นกันแบบนี้นะข้างในก็ดูแบบกลายไม่น่ากลัวเลยนะ
ใช่ผมก็มองโอ้โห มันก็เลยแบบว่าอ๋อมันไม่น่ากลัวหรอกอะไรเงี้ย
อ่าใช่
ถ้าเราอยู่ให้มันแบบว่า อยู่ในกฎหมดปัญหา
ใช่ก็คือเราอยู่แบบวางตัวนะเราไม่ไปยุ่งวุ่นวายไม่ไปสร้างปัญหาให้ตัวเองเราก็อยู่สบายไม่มีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเราได้นะครับผมที่เขา
มัน คือในคุกเนี่ยติดหนี้เนี่ยเรื่องใหญ่เลย
ใช่ใช่
ใช่แล้วยิ่งเป็นแบบเรื่องมาว่า ไปกินของเขาแล้วไม่มีเงินให้เนี่ย
อ่าใช่ใช่
เสียระบบเลยนะเพราะบางคนโอ้โหแบบตอนกินนี่ขับเบนซ์มาเลยนะ
อ่า
ผมเคยโดนมาแล้วผมเคยขายของอยู่
อ่า
ขับเบนซ์มาเลยโอ้โหเนี่ยหยิบแบบมา
อ่า
ใส่เลสเส้นใหญ่เลยหยิบปั๊มมาถึงเวลาเก็บตังค์หมดแล้วปั่นสามล้อไปส่งผู้โดยสารก่อน
มาถึงเวลาจ่าย
เจอมาเยอะแล้วนะ
ก็คือยิ่งเกเรยิ่งได้ดีนะเพราะสมัยก่อนนะโอ้สมัยก่อนนักโทษที่แบบเก่าๆเกเรนี่อยู่เป็นเก็บปล่อยเงินกู้แล้วมีเงินเป็นล้านนะอยู่ข้างในนะ
โอ้โห
อยู่เงินในบุ๊กเป็นล้านนะปล่อยเงินกู้อีกนะ
ใช่ บางคนไม่มีอะไรเลยนะเข้ามาตัวเปล่าๆเลยเงินก็มีสักบาทนะ
ใช่
ผมก็ไม่รู้ว่าเริ่มต้นจากตรงไหน ถึงได้มีเงินออกไปเป็นแสนบางทีถ่ายเทออกไปให้ญาติข้างนอกยังมีเลย
ใช่ ก็เหมือนกันนะอยู่ข้างในเฟี้ยวเหมือนราชาออกมาข้างนอกเดินข้างถนนไม่มีงานทำเลยก็เยอะนะ
ก็มีนะผมก็
เขาก็เลยแบบว่าไม่อยากอยู่ข้างนอกไงนะเขาอยู่ข้างในเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่าสบายสมัยก่อนใช่ป่ะ แล้วอยู่เรือนจำเนี่ยเราเคยเห็นบ้านไหนตีบ้านไหนบ่อยสุด
ที่ผมเคยเห็นเลยนะที่แบบว่างานใหญ่งานโตนะ
แดนไหนแดนไหน
ก็แดนที่ผมอยู่นี่แหละคือ
แดนหนึ่งแดนหนึ่ง
ที่ผมเคยเห็นเลยนะก็คือบ้านตอนนั้นเขาแบบว่าเบอร์หนึ่งตอนนั้นเลย โจ๊กลูกประเทศ
เด็กที่ไหนโจ๊กโลประเทศ
แพร่กษา
อ๋อโจ๊กแพร่กษานะครับผมนี่โจ๊กแพร่กษาก็ตัวจริงเหมือนกันนะคนเอ่ยถึงหลายหลายผมลงไปใน
ใช่
EP ของต้นคนเอ่ยชื่อเยอะมากนะ
โจ๊กแพร่กษา
โจ๊กแพร่กษาเยอะมากนะแล้วก็มีรุ่นพี่ผมนะครับที่อยู่พระประแดงนะพี่ช้างก็เอ่ยชื่อนะโจ๊กแพร่กษานี่ก็อยู่หนึ่งในยุคนั้นนะมีโยมือปืนโจ๊กแพร่กษานะแล้วก็โอภาส หรือโอเตี้ยนะครับผม
ใช่
แล้วหนึ่งนั้นก็คือพี่ช้างนะครับพี่ช้างพระประแดงนะครับพี่ช้างนี่ก็ของจริงครับพี่ช้างนี่ก็เป็นเพื่อนกับเอธาดาเหมือนกันนะครับผมอยู่ในยุคนึงเคยอยู่ด้วยกันมาวัยหนุ่มเหมือนกันนะครับ ก็พี่ช้างมีอะไรก็ถามพี่ช้างได้ผมถามพี่ช้างทุกเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่อง พวกโกโก้ในคลองด่านหรือโกโก้ในวัยหนุ่มยุทธยาในยุคนั้นนะครับผมพี่ช้างแกก็ รู้ทุกเรื่องนะครับ เดี๋ยวว่างอาจจะถ้าพี่ช้างสามารถเอาพี่ช้างมาออกรายการผมได้ก็เราก็จะได้เห็นในมุมมองอีกมุมมองนึงว่าสปบ้านเราเวลาไปอยู่ต่างถิ่นน่ะเราอยู่แบบไหนทำไมบ้านเราถึงขึ้น ในยุคนั้นในยุคที่พี่ช้างอยู่นะครับบ้านสปขึ้นนะบ้านสปขึ้นในวัยหนุ่มยุทธยานะ นี่พี่ช้างเป็นคนเล่ามาเองนะเรื่องนี้นะเดี๋ยวต้องรอพี่ช้างมาออกรายการเราจะได้รู้ว่าพี่ช้างไหนพี่ช้างพระประแดงเพื่อนต้องรู้จักอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนเห็นหน้าเพื่อนรู้จักเลยถ้าเพื่อนยังรู้จักโอภาสเลยรู้จักโอเตี้ยเลย รู้จักโยมือปืนรู้จักโจ๊กแพร่กษาเพื่อนต้องรู้จักพี่ช้างด้วยประมาณนี้แล้วสุดท้ายเนี่ย เรามีอะไรอยากจะบอกน้องๆสอนน้องๆไหมในสิ่งที่เราเคยเดินผ่านเดินพลาดมา
ใครที่ว่าแบบว่ารู้แล้วว่าเดินในทางนี้มันไม่ดีแล้วก็ยังแบบว่ายังไม่อยู่อ่ะ
ยังรั้น
ก็ใช่ก็อยากจะบอกว่าเดินไปไม่มีใครว่าแต่คือว่าถ้ามันมีผลตอบรับกลับมาก็ต้องรับมันให้ได้ใช่ป่ะ
ครับ
และถ้าเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ ก็จะบอกไว้ว่ามันไม่น่ากลัวนะแต่คือว่ามันแค่หดหู่แบบว่าแค่เหงาท้อแท้เฉยแค่ว่าไม่ได้อยู่กับครอบครัวใช่ป่ะ
ใช่
ไม่อยากมีปัญหาอยู่ข้างในก็คือว่าอยู่ในกฎมันก็หมดปัญหา
อยากรู้จักพี่เขาก็ทักพี่ได้นะหรือว่าอยากจะสักหรือว่าอยากอะไรพี่เขารับสักมือนะครับซอยหลังฟาร์มจระเข้นะ
ใช่
รับสักมืออยู่ซอยหลังฟาร์มจระเข้เข้าไปได้ในราคามิตรภาพนะน้องๆถ้าเกิดใครอยู่ละแวกแถวบ้านเรานะ
ครับ
แถว ปากน้ำท้ายบ้าน แล้วก็บางปูอะไรนี่ก็มาสักกับอ๊อดเป๋ได้นะผม
ราคามิตรภาพครับแต่คุณภาพมิจฉาชีพ
ไปส่องได้ Facebook ชื่ออะไรครับ
สุริยาแมนิยมครับภาษาอังกฤษ
ภาษา อังกฤษนะพิมพ์เลยสุริยาแม่นิยมแล้วหน้านี้เขาจะโผล่เข้ามานะครับแล้วให้รู้ว่าในบ้านเราเนี่ยแก๊งใหญ่ๆมีแก๊งไหนบ้างนะครับผมแล้วก็มีใครบ้างที่เป็นตัวจริงๆตัวเจ๋งๆรุ่นเก่าๆจริงๆเลยเป็นหัวจริงๆเลยของสมุทรปราการนะครับมีอยู่เยอะมากนะเพื่อนเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ
นะครับ
ทั้งช่อง แอปฟ้านะครับแอปดำนะครับหรือว่าช่องแอปแดงนะครับ พิมพ์เลยนะครับภาษาไทยนะครับ Tattoo ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับผมแล้วก็ต่อท้ายนะครับไม่ต้องเว้นวรรค YouTube Channel นะครับผมก็ Tattoo ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ YouTube Channel นะครับผมฝากกดติดตามนะครับเพื่อทำให้สป.บ้านเราได้เป็นที่รู้จักเหมือนกับที่อื่นๆนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับบ้านเราก็มีดีไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับผมของดีอยู่ในสมุทรปราการเยอะมากครับฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ